เปิดประวัติไรอันไมค์หมดหนี้หลังแฟนๆดราม่าสนั่นเรียกว่าเป็นกระแสดราม่าร้อนในโลกออนไลน์ทัวร์ลงครูสลาตัดสินให้ไรอันแพ้พี่จ่อยโดยหลังจากจบรายการเพชรตัดเพชรทางช่อง workpoint 23 โดยทางเพจคนลูกทุ่งได้เผยว่างานนี้เป็นอันเจอกันของจ่อยรวมมิตรแชมป์ไมค์ทองคำหนึ่งกับไรอันแชมป์ไมค์หมดหนี้200 สมัยซึ่งทั้งคู่เลือกเพลงลูกทุ่งหวานมาประชันกันแบบไม่ยอมอ่อนข้อเกมดูเหมือนว่าจะน่าสนุกเอาแชมป์เจอแชมป์แต่พอจบรายการครูสลาคุณวุฒิโดนวิจารณ์จากเหล่าแฟนคลับไรอันว่าครูสลาตัดสินไม่ยุติธรรมให้ไรอันแพ้ทั้งนี้ในโลกออนไลน์เหล่า FC แฟนคลับไรอันต่างออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างดุเดือดจนเกิดทัวร์ลงครูสลาตั้งข้อสงสัยถามถึงมาตรฐานเกณฑ์การให้คะแนนของครูสลาคุณวุฒิในเชิงลำเอียงครูสลาคุณวุฒิตัดสินค้านสายตาผู้ชมไรอันร้องดีมากแต่ทำไมให้แพ้จนกลายเป็นดราม่าเยโตซึ่งเชื่อว่านาทีนี้ก็ไม่มีใครที่ไม่รู้จักเขาเพราะเขาเป็นนักร้องลูกทุ่งที่โด่งดังมากและสำหรับประวัติเบื้องต้นของไรอันปัจจุบันไรอันมีอายุ 19 ปีซึ่งก่อนจะเข้ามาร่วมแข่งขันรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคเขาได้ร่วมแข่งขันร้องเพลงมาตั้งแต่อายุ 13 ปีอย่างในรายการ Master Key เวทีแจ้งเกิดลูกทุ่งน็อกเอาท์และได้เปิดเผยในรายการคอนเทนต์พิเศษของช่อง Workpoint Official ว่าเขาแข่งมาหลายรายการและรับรางวัลถ้วยรางวัลมาหลายเวทีซึ่งสมัยเรียนมัธยมเขาเคยแข่งขันรายการศึกวันดวลเพลงนักสู้ลูกทุ่งในปีพ.ศ. 2561 ด้วยหลังจากนั้นในปี 2563 ไรอันได้ร่วมแข่งขันรายการดวลเพลงชิงทุนสู้ภัยโควิด -19 สมัยเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบางกะปิโดยในรายการเขาได้เผยว่าตัวเองได้ลดน้ำหนักปรับลุคจนมีผลต่อการเรียนและช่วงโควิดคุณแม่เขาต้องตกงานหลังบริษัทที่อยู่ปิดตัวส่วนคุณพ่อก็เป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างต้องทำงานหนักเพิ่มจนเขาเริ่มแข่งขันร้องเพลงจริงจังซึ่งนอกจากเวทีท้องถิ่นแล้วดวลเพลงชิงทุนสู้ภัยโควิดไรอันก็เคยผ่านการแข่งขันบนเวทีชุมทางดาวทองซึ่งณเวลานั้นเขาเป็นอีกผู้เข้าแข่งขันที่โดดเด่นของรายการจนมีการตัดคลิปการแสดงออกมาซึ่งมียอดชมมากกว่า 800,000 ครั้งด้วยนอกเหนือไปจากการร้องเพลงในรายการแนวลูกทุ่งแล้วไรอันก็เคยแข่งเป็นเงาเสียงยอดรักสลักใจในรายการกิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้านอีกด้วยขอขอบคุณข้อมูลจาก realhomelife.info ขอบคุณค่ะ